สวัสดีครับอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐีวันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของดวงในช่วงเดือน กันยายนตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง สำหรับท่านที่เกิดในราศีราศีกัน แต่ก่อนอื่นได้ฝากนิดนึงสำหรับท่านที่อยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัว กับอาจารย์เทพมังกรทองอภิมหาเศรษฐี ก็ add ไลน์ ไอ ดี มากันที่เบอร์โทรศัพท์ของอาจารย์ทีละขา ตามนี้นะ ตามนี้ตามนี้อย่าเกินนะเอ้าตามนี้แล้วกันแล้วใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ add ไลน์มาเป็นเพื่อนกับอาจารย์เดี๋ยวจะว่ารายละเอียดกันให้ตามนี้นะแล้วอาจารย์ดูดวงแบบถอดไพ่ยิปซี ค่าครูก็ตามศรัทธาหรือว่าตามสบายทีละขาเอ้าชาวราศีกันก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่สิบเจ็ดกันยายนจนถึงวันที่สิบหกตุลาคม เดี๋ยวเรามาว่ากันถึงเรื่องของพื้นดวงลักษณะนิสัยใจคอเป็นยังไงเป็นคนใจดีไหมหรือว่าเป็นคนขี้เล่นหรือว่าเป็นคน หรือว่าเป็นคนใจร้ายหรือว่าเป็นคนอ้าวเดี๋ยวเข้ากันเลยแล้วกันละขาชาวราศีกันเนี่ยเป็นชาวราศีแห่งคารมคมคาย หมายความว่าไง เจรจาเก่งช่างฉอเลาะช่างหือช่างอือช่างหือช่างอือนะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็มีความริเริ่มสร้างสรรค์ขยันขันแข็งในเรื่องของการทำมาหากิน นะแล้วการเจรจาทุกครั้งเนี่ยจะไม่มีเล่ห์ไม่มีเหลี่ยม ตรงไปตรงมาตรงเผงนะแล้วก็ขี้เห็นอกเห็นใจผู้อื่นเป็นแบบนี้แต่ส่วนใหญ่มักจะโดนอะไร โดนแทงข้างหลัง โดนแทงข้างหลังหมายความว่ายังไงมันไม่แทงข้างหน้าเป็นอย่างนี้นะเป็นอย่างนี้นะแล้วก็เก็บความลับค่อนข้างเก่งนะใช้คำว่าค่อนข้างแต่บางครั้งก็คันปากคันคันมือคันไม้เป็นอย่างนี้นะ แล้วข้อจุดบอดของเขาก็เป็นคนที่คิดบนคิดแต่เรื่องที่ไม่ไม่ควรจะคิด อย่างเช่นเรื่องเก่าๆที่ผ่านมาแล้ว คิดอยู่นั่นคิดแล้วคิดเล่าทำไมวะไอ้เหี้ยกูดีจะตายห่าแม่งยังหักหลังกูอีกมึงจะไปล่ออีอ้อยอีกไอ้ห่านี่อ่ะเป็นอย่างนี้นะจะเป็นอย่างนี้โดนแทงข้างหลังนะแล้วก็เขาเรียกว่าในเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยกล้าได้กล้าเสีย กล้าได้กล้าเสียหมายความว่าไงวัดเลยถ้าวันนี้ จะแทงหวยใช่ไหมฮานอยเสียมเรียบเวียงจันทร์อะไรแล้วแต่วัดเลยล่อกันเป็นเขาเรียกว่าชุดหนึ่งเนี่ยล่อกันเป็นหมื่น เขาเรียกว่า investor เป็นนักลงทุนในราคาเป็นแบบนี้นะแล้วก็เป็นที่น่าเชื่อถือเป็นคนมีบารมี เป็นคนที่มีคนนับหน้าถือตายิ่งโตยิ่งเก๋ายิ่งเก่ง ยิ่งพูดเก่งนะพรรคพวกก็จะมากขึ้นมากขึ้นเป็นอย่างนี้ ชอบทำบุญ ชอบทำทานนะเจอคนลำบากไม่ได้ชอบช่วยเหลือเป็นอย่างนี้นะที่รักขา แล้วเรื่องของสภาวะอารมณ์ระวังเรื่องของการอารมณ์บางครั้งแม่งถ้าขึ้นนะแม่งขึ้นเลยมันขึ้นสูงมาก มันขึ้นแล้วถามว่าลงง่ายไหมขึ้นแผลบเดียวแล้วแม่งก็ลงมานะเพราะฉะนั้นพยายามอย่าโกรธดีกว่าเพราะว่าความโกรธมันเผาไหม้เราช่างแม่ง let it be นะช่วงนี้อ้าว คนรอบข้างไม่ให้ความร่วมมือเลยแล้วก็แค่ใจเย็นไว้เป็นอย่างนี้นะไม่ต้องอะไรมาก แล้วบางครั้งชาวราศีกันดูเหมือนเป็นคนเย็นชาชาเย็นหรือว่าชาดำเย็นนะเขาจะไม่ไม่ปฏิสัมพันธ์กับใครก่อนเขาเรียกว่าไม่ง่ายอ่ะไม่ง่ายจะมาเป็นเพื่อนกูไม่ง่ายนะไม่ง่ายนะ เขาจะสงวนท่าทีไว้เฉพาะเฉพาะคนที่เขาเรียกว่าแรงดึงดูดพอๆกันเป็นอย่างนี้นะ เป็นบางครั้งก็ชอบเข้าสังคมบางครั้งก็ชอบอยู่กับตัวเองอยู่แบบไม่ยุ่งไม่หือไม่อือกับใครเลยเป็นอย่างนี้นะ แล้วเรื่องของความรัก ชาวกันถ้าได้เลือกใครแล้วนะเลือกแล้วเลือกเลยแต่ถามว่าพอเลือกเลยเจ็บไหมเจ็บอยู่บ่อยครั้ง เพราะอะไรให้ถ้าให้คือให้ให้หมดใจทุ่มหมดใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเงินทองไม่ว่าจะร่างกายอุตส่าห์รักษาเพศพรหมจรรย์มาตั้งแต่เล็กแต่น้อยไอ้ห่าพอมาเจอไอ้นี่เสร็จแม่งโลกกูซะงั้นเป็นอย่างนี้นะสุดท้ายก็ถือว่าโอเคไม่เป็นไรก็ถือว่าเดี๋ยวมันมันจะผ่านไปแล้วความประสบการณ์เรามันจะช่วยสอนให้ชาวราศีกันเป็นคนที่เก่งขึ้นกล้าขึ้นเก๋าขึ้นเป็นอย่างนี้นะแล้วก็เป็นคนที่กล้าเปิดรับ เปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆเพราะว่าอะไรมันตื่นเต้นตื่นเต้นนะและชาวราศีกันใครที่เป็นหนี้เป็นสินใครที่ผ่านอะไรมาอุปสรรคมาเยอะแยะมากมายมาอาจารย์บอกเลยว่าอายุ ผ่านวัยกลางคนเขาเรียกว่าเข้าสู่วัยกลางคนเนี่ยจะมั่งมีเงินทองทรัพย์สมบัตินะเขาเรียกว่ารวยอ้าวเท่านี้ก่อนละกันสำหรับชาวราศีกันหลังจากนี้อาจารย์จะพูดถึงเรื่องของการพยากรณ์นะวันนี้ขึ้นมาก็ล่อไปสามดาบเลย สามดาบถ้าตีขึ้นกับเรื่องของเรื่องของการงาน ถ้าขึ้นมาคู่กันนะอาจารย์ต้องตีว่าเป็นเรื่องของการงานแต่ถ้าเกิดขึ้นคู่มากับถ้วยไพ่ถ้วยเนี่ยก็ต้องตีว่าเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะถามว่าไพ่ความรักหืออือไหมไม่หือไม่อือช่วงนี้เขาเรียกว่าอืมเขาเรียกว่าฉ่ำๆสบายกลาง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 เอ้าเดี๋ยวเรามาว่ากันเลยแล้วกันการงานเป็นยังไงสำหรับชาวราศีกันการงานช่วงนี้มีเกณฑ์ได้เดินทางมีเกณฑ์โยกมีเกณฑ์ย้าย มีเกณฑ์โยกเกณฑ์ย้ายนะย้ายจากอีกที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งบางคนย้ายภูมิลำเนา บางคนอยู่กรุงเทพ ผัวต้องไปทำงานที่นั่นและเป็นไง ไม่สบายใจเพราะอะไรไอ้ผัวเราเนี่ยมันก็เข้าท่าเข้าทางนะมันแรดอยู่บ่อยๆเป็นอย่างนี้นะสำหรับชาวราศีกันกลัวมีความกังวลนะสามดาบขึ้นมาโอเคถ้าตีเป็นเรื่องความรักอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะมีการนอกลู่นอกทาง นะ นอกลู่นอกทางได้แต่ถามว่าต้องไประแวงผัวไหม นี่คือการทำนาย นะอาจารย์บอกเลยว่าไม่ต้องไประแวงอะไรทั้งสิ้นถือว่าไพ่ความรักไม่ขึ้นมาตีเป็นเรื่องของการเรื่องของงานในช่วงนี้เรื่องงานเรื่องการมีการเดินทางนะแล้วก็เขาเรียกว่าต้องมีมีแรงกดดันบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องของงานนะ อาจจะโดนเจ้านาย เจ้านายกดดันเขาเรียกว่ามีงานเขาเรียกว่ามีงานใหญ่ให้ไม่ถือว่าเจ้านายไม่ชอบขี้หน้านะอาจารย์จะนิยามว่าไงดี อาจารย์นิยามว่า มีเรื่องเขาเรียกว่างานอยู่ในระดับที่โตขึ้นมีความกดดันมากขึ้นทำให้เราเก่งมากขึ้นงานยากขึ้นปัญหาใหญ่ขึ้นให้เราไปแก้ไขเป็นอย่างนี้นะแล้วใครที่มีภาระหนี้สินเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองช่วงนี้จะทยอยหนี้ทยอยสินได้แล้วไปอย่างนี้นะทยอยได้แล้วการร่วมหุ้นลงทุนจะประสบความสำเร็จเพราะอะไรมีสิบไม้เท้าขึ้นมาด้วยนะเรื่องใหญ่แก้กันไป งานใหญ่งานใหม่กำลังวิ่งเข้ามาใครที่เริ่มก่อร่างสร้างตัว ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดเล็กไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดกลางไม่ว่าจะเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ เขาเรียกว่าถ้าขึ้นมาตีกับเจ็ดเหรียญฮือฮือนะเขาเรียกว่างานมาขนาดนี้เงินขึ้นมาอยู่ในระดับโอเคเจ็ดเหรียญก็ถือว่าเป็นไพ่ระดับ เรียกว่าไพ่เงินไพ่ทองแล้วกันไพ่ทรัพย์สมบัตินะมีอัศวินเหรียญขึ้นมาด้วยก็ถือว่าดีการทำงานครั้งนี้หรือว่าใครที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อเจรจาไม่ว่าจะเป็นในประเทศไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศนะอาจารย์บอกได้เลยว่าการเจรจาจะผ่านฉลุยนะ มีคนช่วยเหลือไม่มีไพ่คนแก่มาเลยมีเด็กๆมีเพื่อนฝูงบริวาร คอยสนับสนุนอยู่ คอยสนับสนุนคอยให้คำปรึกษาอยู่ถามว่าดีไหมดีใครคิดจะลงทุนให้ลงมือทำทันทีอย่าช้านะ อย่าช้าบางคนบอกอาจารย์เทพปัญญาอ่อนเปล่าเศรษฐกิจแม่งก็แย่มึงจะให้กูลงทุนอีกเหรออาจารย์แนะนำว่าการลงทุนสมัยนี้ แม่งง่ายมากที่ราคาไม่ต้องไปสร้างโรงงาน ถามว่าอาจารย์ผลิตกระเป๋าต้องสร้างโรงงานไหมไม่ต้องมีมืออาชีพที่ผลิตงานแบบระดับโลกให้เรานะใครอยากทำน้ำหอมใครอยากทำเครื่องสำอางมีโรงงานผลิตใครอยากทำน้ำดื่มมีครบหมด เราแค่ศึกษาเรื่องการตลาดจำไว้เลยว่า สมัยนี้ใช้สื่อโซเชียลมีเดียเข้ามาช่วยก็คือเรื่องของสื่อสมัยใหม่ ใช้อินเทอร์เน็ตให้คุ้มค่าจ่ายเดือนหนึ่งเป็นพันนะเอาไปนั่งเล่นไลน์อย่างเดียวเอาไปนั่งส่อง Facebook อย่างเดียว มันสามารถทำมาหากินได้นะทีละขาเอางี้นะเอาอย่างนี้ขอให้เริ่มขอให้เริ่มแล้วมีเรื่องอะไรอีกใครที่ทำงานเป็นข้าราชการถามว่าโอเคไหมช่วงนี้จะถูกกดดันจากหัวหน้างานหน่อยแต่ก็ถือว่าไม่เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเจ้านายอยากให้เราโตแต่จะโตไหมถ้างานนี้สำเร็จเติบโตไปงี้นะแล้วการบางท่านทำธุรกิจโอเคมีไพ่จักรพรรดิขึ้นมามีไพ่พระฤาษีขึ้นมา อาจารย์หมายความว่า บางท่านอาจจะต้องโยงธุรกิจของตัวเองเข้าไปกับระบบของข้าราชการ นะยังไงดูเรื่องกฎหมายให้ดีศึกษาเรื่องของภาษีให้ดีทนายความเราเก่งไหมนะคนที่ดูแลภาษีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเราดีไหม การวางแผนเรื่อง marketing ดีไหมไอ้พวกเนี้ยเอาดีๆนะเพราะว่าบางประโยคเนี่ยถ้าเกิดพลิกปุ๊บนะมันหาได้ มันจะหาทีละขาอ้าวแล้วมีเรื่องอะไรอีกเอ่อ ไพ่ชุดนี้อาจารย์บอกได้เลยว่าไพ่ไพ่ไพ่ดาบกับไพ่งานขึ้นมาแยะมากนะส่วนเรื่องความรักเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันละกันสำหรับท่านที่อยู่ต่างประเทศสำหรับท่านที่อยากจะเดินทางไปต่างประเทศมีเกณฑ์ได้เดินทางนะบางประเทศเปิดแล้วแต่ก็ต้องเขาเรียกว่าถูกต้องกักหน่อยเพราะว่าอะไรโควิดโควิดนะถ้าพูดเป็นภาษาฝรั่งก็ต้องออกติดฟอร์ฟันนิดหนึ่งโควิดนะอ้าวเอาเป็นว่าใครที่อยู่ต่างประเทศจะได้เดินทางกลับบ้านเรานะแล้วใครที่อยากจะไปต่างประเทศก็จะได้เดินทางวีซ่าจะผ่านที่ราคาเอาตามนี้ละกันนะระวังเรื่องของการใช้เงินใช้ทองด้วย ทะลุกันมาเรื่องของอะไรการงานการเงินผ่านไปแล้วโชคลาภเป็นยังไงโชคลาภ ดูเลขท้ายเบอร์มือถือเราดูเลขใกล้ๆตัวเราวันเกิดเรารถทะเบียนบ้านเออบ้านเออทะเบียนรถเราทะเบียนบ้านเราเป็นอย่างนี้นะจะได้รับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตหมายความว่าไงก็คือก้อนใหญ่ก้อนโตเลยนะเป็นอย่างนี้แล้วใครที่ชอบเล่นวันนึงเนี่ยโอ้ยล่อแม่ง ทั้งวันวันเนี้ยล่อแล้วโอ้โหเวียงจันทร์แม่งมาแล้วฮานอยเป็นไงเฮ้ยฮานอยเข้าท่าว่ะแล้วก็จัดกันไปจัดกันไปพวกนี้อาจารย์บอกว่าเป็นนักลงทุนนะ เป็นนักลงทุนไม่ใช่นักเก็งกำไรนะที่ละขาแล้วใครที่เล่นหวยหลักหมื่นขึ้นถือว่าเป็นนักลงทุนทั้งสิ้น ไปงี้นะอ้าวแล้วหลังจากนี้เดี๋ยวอาจารย์บอกเคล็ดลับอย่างหนึ่งใครที่เป็นหนี้เป็นสินแล้ว ไม่มีเงินซื้อหนี้เออไม่มีเงินใช้หนี้ใช้สินใช่ไหม อาจารย์บอกได้เลยว่า ให้ทำแบบนี้ให้ทำแบบนี้อันนี้สอนเลยแล้วกันนะถือว่าเป็นการเอ่อเป็นการแบ่งปันในเรื่องของความรู้ ถ้าวันนี้มีเงินมีหนี้อยู่นะอ่ะมีหนี้อยู่ตรงนี้หนี้อยู่ตรงนี้แล้วการเงินของเราอยู่ฝั่งนี้ใช่ไหม อาจารย์กำลังบอกว่าถ้าวันนี้มีรายได้เข้ามาให้ตัวเองก่อนอย่าเพิ่งใช้หนี้นะอย่าเพิ่งใช้หนี้ใจเย็นๆไม่ได้บอกว่าจะให้ชักดาบเขานะอาจารย์หมายความว่าพอได้เงินก้อนหนึ่งสมมติว่า เป็นหนี้อยู่สองล้าน ถูกหวยมาสองล้านเลยทำไงดีเอาเงินไปสร้างธุรกิจก่อนเอาเงินไปลงทุนก่อนเพื่อให้มันเกิดความเจริญงอกงามหนี้เอาไว้ที่หลังไม่ต้องกลัวเจ้าหนี้เขาจะฆ่าจะแกล้งเพราะมันอยากได้ตังค์มันไม่มันไม่ได้อยากให้เราติดคุกนะนี่คือความจริงบนโลกใบนี้ให้ตัวเองก่อนเอาเงินส่วนหนึ่งก่อนที่จะใช้หนี้นะฟังดีนะฟังดีๆนะเอาเงินไปลงทุนก่อนแต่ต้องศึกษาก่อนลงทุนด้วยนะ เอาเงินไปลงทุนพอมันเกิดดอกเกิดผลใช่ไหมก็ค่อยเอาเงินไปโยกไปเอาไปใช้หนี้เขาใช้หนี้วันที่หลัง ให้เจ้าหนี้รอไปก่อนไม่เป็นไรยังไงแบ่งเขาเรียกว่าส่วนหนึ่งก็ต้องเอาไปใช้หนี้เขาด้วยนะแต่ไม่ใช่บางคนมีแล้วเอาไปใช้อะไรที่เป็นฟุ่มเฟือยก็ไม่เห็นด้วยจำไว้ว่าให้ตัวเองก่อนเสมอ ให้ตัวเองไปต่อยอดธุรกิจก่อนพอมีรายได้จากธุรกิจแล้วก็โยกจ่ายธุรกิจเนี่ยกำไรพวกเนี้ยเอาไปใช้หนี้ได้อีกก็ทำแบบนี้ทำซ้ำไปซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็ซ้ำมาซ้ำไปทำแบบนี้นะแล้วจะหมดหนี้หมดสินที่ราคาอย่าลืมเรื่องของการทำธุรกิจอ้าวหลังจากนี้เรื่องของอะไรเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมระวังเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะชาวราศีกันมีไพ่บัตรเหตุขึ้นมาถามว่าต้องใหญ่โตมโหฬารไหมไม่ใหญ่โตมโหฬาร อืมแล้วส่วนเรื่องของพ่อแม่พี่น้องปู่ย่าตาทวดไม่มีปัญหาอะไรนะแล้วบอกอีกอย่างหนึ่งอันนี้สำคัญที่สุด ในเรื่องความรักจะได้เจอผัวเก่าจะได้เจอเมียเก่าจะกลับมากลับมาทำอะไรเกิดความชุลมุนวุ่นวายนะเพราะอะไรกูอยากจะเลิกกับมึงใจจะขาดแล้วอีแป๊ว ไอ้เปียก ไม่ได้อยากได้แล้วตอนนี้รู้สึกว่ามันเบื่อหน่ายเหลือเกินนะเสือกติดต่อกลับมาหากูอีกทั้งๆที่กูกำลังจะได้ผัวใหม่อยู่ทีเดียวเชียวฮะมันเป็นยังไงไอ้เปียกไอ้ห่า ไม่อยากกระดาเป็นงี้นะเขาเรียกว่าผัวเก่าจะติดต่อกลับมาเมียเก่าจะติดต่อกลับมาบางท่านก็อยากจะให้กลับมาบางท่านก็ไม่อยากให้กลับมาเอาเป็นว่าเรื่องของความรักจะมีคนเก่าๆติดต่อกลับมาอ้าวแล้วท่านที่เป็นโสดล่ะมีอะไรไหมคนโสดจะเจอคนที่เขาเรียกว่ารักสนุกเขาเรียกว่าช่วงเนี้ยเป็นช่วงเอ่อปลดล็อกจากการรักษาเพศพรหมจรรย์หมดแล้วนะช่วงเนี้ยเอ้ยมันนานแล้วมันไม่เห็นหนทางสักทีแม่งแม่งแห้งมันเหี่ยวมานานแล้วใช่ไหมช่วงนี้อยากจะเอาไอ้เจี้ยงของตัวเองเนี่ยออกศึกสักครั้งหนึ่งอืมแล้วถามทำได้ไหมช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นไอ้จ้อนหรือไอ้เจี้ยงจะได้มีงานปาร์ตี้นะจะมีเขาเรียกว่าจะมีคนที่เข้ามาแต่เขาเรียกว่าแค่รักสนุกนะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคุณสุภาพสตรีหรือคุณสุภาพบุรุษเป็นอย่างนี้นะจะมีเข้ามาแต่ก็แค่ดมดอมดมดอมเสร็จแล้วก็จากกันเขาเรียกว่าเป็นความรักสั้นๆหรือจะเป็นท่านสุภาพสตรี นะอาจจะรู้สึกว่าโอ้โหใช่เลยไอ้คนนี้ใช่เลยแต่สุดท้ายไม่ใช่นะมันมาทำอะไรมันมาดมดอมหีบเรานะดมหีบเสร็จแล้วทำไงมันก็หายไปช่วงนี้เขาเรียกว่าคนที่โสดเจอแค่นี้นะแล้วคนที่มีคู่อยู่อาจารย์บอกว่าระวังเรื่องของการมีปากมีเสียง มีการทะเลาะนะแต่อย่าให้ถึงการใช้กำลังอาจารย์บอกอย่างหนึ่งเคล็ดลับง่ายๆในการใช้ชีวิตคู่ถามว่าอาจารย์เทพ มึงบอกชาวบ้านเขาเนี่ยครอบครัวมึงดีแล้ววะตัวมึงดีแล้ววะไอ้เหี้ยศีลห้ามึงมีเปล่าอาจารย์ไม่มีสักข้อ ไม่ที่นะ เอาเป็นว่า ง่ายๆถ้าวันนี้ชีวิตคู่ถึงจะแต่งงานมีครอบครัวครองเหย้าครองเรือนเสร็จยังไงก็ต้องมี personal space นะหรือแปลเป็นภาษาไทยก็คือยังต้องการพื้นที่ส่วนตัวอยู่ ไม่ยุ่งโทรศัพท์อ่ะไม่ยุ่งเรื่องมึงจำไว้เลยว่าถ้าวันหนึ่งเขาไปก็เราเองนี่แหละ ถ้าเราเป็นคนดึงเขาเข้ามาแล้วเราก็เป็นคนที่ดันเขาออกไปเราทำอะไรที่คู่ควรที่จะให้เขาอยู่ด้วยหรือยังเป็นงี้นะแล้วการที่เราจะอยู่ยืดยาวได้อันนี้เป็นเรื่องของเพศบุรุษเพศสตรีถ้าวันนี้ผู้ชายไม่ให้เกียรติผู้หญิง ชีวิตครอบครัวสั้นมากบอกได้เลยว่าผู้หญิงแม่งครองโลกใบนี้ อาจารย์กล้าพูดอย่างนี้เลยถามอาจารย์เทพพวกนี้มึงเป็นตุ๊ดเปล่าเป็นตุ๊ดเปล่า ไม่ใช่นะ นะเขาเรียกว่าการให้เกียรติสุภาพสตรีทำให้ชีวิตยืนยาว นะทำไงทำไปเถอะไม่ต้องหือไม่ต้องอือหรอกเฮียยังไงเมียแม่งก็ถูกแล้วชีวิตดีไหมชีวิตดีไม่ได้หมายความว่าเชื่อเมียทุกอย่างนะแต่ต้องวิเคราะห์สักหน่อยหนึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยให้เส้นทางของภรรยาไปเลยหรือว่าเมียให้ไปเลยนะเพราะฉะนั้น อยู่กันแบบฟัง ผัวก็ฟังเมียเมียก็ฟังผัวแต่ส่วนใหญ่ความละเอียดละออผู้หญิงจะละเอียดมากกว่าผู้ชายแม่งบ้ากำลังเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเท่านี้หลังจากนี้อาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไร พูดถึงเรื่องของอ่ะช่วงนี้ไม่มีแล้วนะไม่มีการพยากรณ์แล้วเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของการเอ่อเอ่อ service และการการให้บริการสำหรับท่านที่ท่านที่อยากจะขายบ้านขายที่ขายคอนโดขายโรงแรมขายรีสอร์ทตึกแถว อะไรก็แล้วแต่นะช่วงนี้ถ้าอยาก ไม่มีที่ลงไม่มีที่โฆษณาเอามาลงที่เพจของอาจารย์ เพจของอาจารย์ชื่อว่าอะไร บ้านที่ดินมหาเศรษฐีที่ราคาตามนี้นะไม่ต้องลงมาทางไลน์เอารูปมาลงให้อาจารย์เพียบเลย ฟรีนะอาจารย์ไม่ทำอะไรให้เอาไปลงที่เพจเลยบ้านที่ดินมหาเศรษฐีเอารูปไปลงให้สวยถ่ายมุมสวยๆนะถ้าวันเนี้ยเราเห็นเราเห็นรูปสวยๆเราอยากซื้อไหมเราอยากซื้อราคาให้ชัดเบอร์โทรติดต่อ area รอบข้างเป็นยังไงน่าอยู่ไหม มันจะมีความเจริญเกิดขึ้นไหม แล้วถามว่าถ้าขายเสร็จต้องมาจ่ายอะไรให้อาจารย์เทพไหมไม่ต้องจ่ายเลยไม่ต้องเอามาให้สักบาทเดียวแต่ถ้า ขายได้สิบล้านร้อยล้านจะโอนให้อาจารย์สัก สองพันสี่ร้อย ได้ไหมรับอยู่ที่ราคา เอางี้นะเอาอย่างนี้อ้าวแล้วก็ท่านที่โทรมาหาอาจารย์ตอนเช้าช่วยขายที่กรุณาอย่าโทร กรุณาอย่าโทรเพราะอะไร อาจารย์ไม่อยากด่าราคานะบางคนบอกอาจารย์เทพ ทั้งปากจัดทั้งปากหมาเลยนะอ้าวก็ไม่เป็นไรก็ถือว่าเราเป็นเพื่อนกันพี่น้องกันอ้าวหลังจากนี้คงจะไม่มีเรื่องอะไรแล้วอาจารย์ขอพูดถึงเรื่องอะไร เรื่องนี้สำคัญที่สุดเป็นเรื่องของปากเรื่องของท้องอาจารย์บอกอย่างหนึ่งว่าใครนี่คือเคล็ดลับนะโอ้โหวันนี้เห็นเห็นแล้วก็ชื่นอกชื่นใจมันเต็มหน้ามันเต็มหน้าตู้ของอาจารย์อ้าวอาจารย์กำลังบอกว่าถ้าวันนี้ใครที่มีปัญหาในเรื่องการเงินใครที่เริ่มจะทำธุรกิจ ใครที่เริ่มวางแผนใครที่ใกล้เกษียณแล้วอยากจะทำธุรกิจอยากทำการค้าการขาย แล้วยังไม่มีตัวช่วยโกยเงินโกยทองนะอาจารย์แนะนำเลย ถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วได้ผลเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เสีย เปลี่ยนกระเป๋าสตางค์เป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวอาจารย์พูดแบบนี้เพราะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สวดทำพิธีมาเรียบร้อยเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทองที่ราคานะยี่ห้อสุพิชยาบอกราคาเลยแล้วกัน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท ลดจาก หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท นะถามว่าถูกไหมถูกแต่อยู่ในกฎมันมีกฎคูณสองร้อยเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาจารย์สามารถหาเงินหลักแสนได้ภายในสิบเอ็ดเดือนหลังจากที่มีความเชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ทรงยาว นะสมัยตอนหนุ่มๆที่เล่นสมัยตอนที่เล่นดนตรีอยู่แถวสีลมใช่ไหมอาจารย์ก็เป็นเด็กหนุ่มตัวน้อยๆคนหนึ่งที่ต้องเดินผ่านกลุ่มสาวๆในซอยธนิยะใครไปธนิยะจะรู้ว่าสาวๆแม่งเต็มซอยทำให้อาจารย์มีอาการเขยขวนเออขวนเขินจนแทบจะมุดลงดินและโผล่ไปที่ไปที่หน้าประตูร้านเลย อาจารย์เดินผ่านที่นั่นบ่อยมากอาจารย์เล่นดนตรีอยู่ที่ร้าน Road House บี บี คิว นะเป็นร้านสเต็ก อยู่แยกอังรีดูนังเลยจำชื่อร้านไว้ละกันที่ร้าน Road House นะเล่นอยู่ที่นั่นประมาณสิบปีและเกี่ยวอะไรกับกระเป๋าสตางค์ทรงยาวอาจารย์เทพเกี่ยวอะไรกัน สมัยตอนที่เล่นดนตรีอาจารย์ต้องเดินทางจากบ้านใช่ไหมก็แถวแฟชั่นไอแลนด์ จากแฟชั่นไอแลนด์ไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ นั่ง บี ที เอส จากสมรภูมิไปที่สยามเปลี่ยนสายจากสยามไปลงที่ศาลาแดง ชีวิตวนเวียนแบบนี้เป็นสิบปี นะอาจารย์นั่งรถตู้ก็นั่งแออัดกันไปเนี่ยนะพอไปลงเสร็จโอ้โหอนุสาวรีย์ไอ้เหี้ยคนแม่งรอกันเป็นล้าน ชีวิตมั่งลำบากขนาดนั้นเลยเชียวเป็นงั้นนะอาจารย์ใช้ชีวิตแบบนี้แต่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งก็คือมีช่วงกีฬาสีนะช่วงนั้นอาจจะมีการจุดประทัดที่แยกราชประสงค์ จุดประทัดยักษ์นะ รถหวอเต็มไปหมดนะช่วงนั้นมีกีฬาสีไม่ว่าจะเป็นสีแดงที่ราชประสงค์แล้วสีเหลืองที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมินะแล้วก็มีเสื้อหลากสีอีกที่เป็นกลางๆอาจารย์ก็ไม่ทราบว่าเขาอยู่ฝั่งไหนหรือเป็นแค่กองเชียร์อาจารย์แล้วช่วงนั้นมีการชัตดาวน์มีการชัตดาวน์กรุงเทพการเปลี่ยนเส้นทางเดินรถของอาจารย์ได้เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ในช่วงนั้นคุณพี่ที่ขับรถตู้ไม่ไปลงที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิพาอาจารย์ไปลงที่ถนนพระรามเก้าแล้วตอนนั้นเซ็นทรัลพระรามเก้าเสร็จใหม่ๆกลิ่นยังกลุ่นๆหอมๆอยู่เลยนะแล้วตอนนั้นอาจารย์ต้องทำไงอาจารย์ก็ต้อง ต้องเปลี่ยนเส้นทางไปนั่ง เอ็ม อาร์ ที ก็คือรถไฟฟ้าใต้ดินจากสถานีพระรามเก้าไปลงสถานีสีลม ขณะที่ต้องเดินเดินไปเข้าที่ไปซื้อตั๋วแล้วเพื่อจะเดินทางไปที่สีเอสีลมใช่ไหมอาจารย์ผ่านร้านหนังสือร้านหนึ่งชื่อว่าร้าน บี ทู เอส ร้าน บี ทู เอส เป็นร้านหนังสือโปรดปรานของอาจารย์มากอาจารย์จะเข้าไปบ่อยมากอ่านหนังสือฟรีแล้วขาแต่วันนั้นอาจารย์รู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตแม่งลำบากว่าพอแม่งชัตดาวน์กรุงเทพแล้วชีวิตกูลำบากชิบหายเลยบ้านเออไม่ใช่ร้านก็ปิดบ่อยรายได้จาก สองหมื่น กับ สามหมื่น ลดเหลือ สองหมื่น ต้นๆแล้วจะเอาชีวิตที่ไหนรอดได้นะอาจารย์ก็ไปเฝ้าอ่านหนังสือดูหลายเล่มแต่หนังสือที่สะดุดตาที่สุดคือหนังสือเล่มนี้ ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวเขียนด้วยคุณคาเมดะจุนอิจิโร่ อาจารย์ยืนอ่านอยู่ห้านาทีสุดท้าย ตัดสินใจซื้อกระเป๋าเออซื้อหนังสือหนังสือเล่มนี้ชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียวกลับไปอ่านอยู่ที่บ้านเพราะอะไรความอยากรวยความอยากมั่งความอยากมีเพราะอะไรชีวิตนักดนตรีดูหรูหราแต่ไม่มีจะแดกละขาอ่ะพูดแบบนี้ละกันตรงๆดูดีดูสบายทำงานวันละสองชั่วโมงครึ่งสามชั่วโมงนะวันละพันก็ถือว่าดีกว่างานโรงงานเพราะทำงานชั่วโมงสั้นแต่ถามว่าดีไหมชีวิตอยู่ในเส้นได้เออแขวนอยู่บนเส้นได้ละขา อาจารย์อ่านอยู่สามรอบใจความเนื้อหาเขาว่าอะไรมั่งเขาบอกว่าถ้าวันนี้อยากเปลี่ยนฐานะทางการเงินวิธีที่ง่ายที่สุดแล้วได้ผลเปลี่ยนกระเป๋าสตางค์ทรงยาว ให้เปลี่ยนเป็นกระเป๋าสตางค์ทรงยาวนะเป็นอย่างนี้แล้ว ถ้าอยากประหยัดให้ใช้ของแพงแล้วอะไรที่ใช้นานๆให้ลืมเหตุผลที่ว่ามันมันมันถูกไปซะดีกว่าใช้ของแพงไปเลยใช้ของดีไปเลยนะกระเป๋าก็เขาบอกว่ากระเป๋าสตางค์ทรงยาวเนี่ยเปรียบเสมือนโรงแรมระดับซูเปอร์ วี พี ถ้าวันนี้ลูกค้าเขามาแล้วเขารู้สึกประทับใจเขาก็กลับมาอีกเป็นอย่างนี้นะ คุณคาเมดะเป็นใครทำไมต้องเชื่อคาเมดะคาเมดะเป็นคนที่ตรวจสอบบัญชีตรวจสอบบริษัทต่างๆในประเทศญี่ปุ่นแล้วเขาเห็นบุคเขาเห็นบุคคลแต่ละบุคคลเนี่ยเขาเรียกว่าบุคลิกเป็นยังไงคนที่ประสบความสำเร็จใช้กระเป๋าสตางค์ทรงสวย คนที่ไม่ประสบความสำเร็จใช้กระเป๋าทรงไม่สวยใช้กระเป๋าทรงพับแล้วที่สำคัญที่สุดคือกดคูณสองร้อยเท่า ถ้าวันนี้อยากอยากซื้อกระเป๋าสตางค์ ให้กับใครสักคนหนึ่งคนสำคัญของเราหรือว่าจะเป็นตัวเองก็แล้วแต่ ให้คำนึงถึงกฎคูณสองร้อยหมายความว่ายังไงวันนี้ถ้าใช้กับซื้อกระเป๋าราคาหลักพันเอาราคาของกระเป๋าคูณสองร้อยถ้าวันนี้อยากร่ำอยากรวยใช้กระเป๋าหลักหมื่นไปเลย
กระเป๋าสตางค์สุพิชญา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
ยี่ห้อสุพิชยานะใช้ราคาของกระเป๋าคูณสองร้อยนั่นคือรายได้ต่อปีของเรานะแล้วยี่ห้อสุพิชยาดียังไงซิปรูดได้ ซิปรูดได้แล้วซิปรูดง่ายมากอาจารย์พูดแบบนี้แล้วได้จากประเทศญี่ปุ่น ได้ชั้นดีระดับเดียวกับเกรดพรีเมียมที่แม่งมีชื่อเสียงใหญ่โตมโหฬารเพราะเขาทำมานานแต่นี่กำลังสร้างสะสมสะสมชื่อเสียงอยู่เพราะอะไรใช้หนังแท้จากออสเตรเลียแล้วอาจารย์รับประกันนะ อาจารย์รับประกันห้าปีเลยยาวเหยียด ได้ลุยอ่ะได้พังอ่ะซ่อมฟรีหนังไม่เกี่ยวนะซิปเสียอ่ะซิปเสียเปลี่ยนฟรีเอาอย่างนี้นะแล้วทำพิธีมาปลุกเสกมาเรียบร้อย เอาตามนี้กระเป๋ายี่ห้อสุพิชยานะแล้ววันนี้มีห้าใบเฮ้ยเห็นแล้วแม่งก็รู้สึกอารมณ์ดีเหลือเกินมันเต็มตู้เต็มถังดิอ้าวแล้วเขาว่าอีกถ้าวันนี้หมู่เศรษฐีใช้แล้วได้ผลพวกเราก็ใช้ได้ผลเช่นกันนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนี่ไม่ใช่แค่ของใช้ธรรมดาแล้วนี่คือการลงทุนหลังจากอาจารย์อ่านเสร็จเกิดอะไรขึ้น อาจารย์อ่านเสร็จ อาจารย์ตัดสินใจในช่วงต้นเดือนอาจารย์ตัดสินใจเลย ตัดสินใจซื้อกระเป๋าตามที่คุณคาเมดะว่าเลยหมื่นกว่าบาทเขาบอกให้ใช้ของแพงแล้วเอาสองร้อยคูณเข้าไปอาจารย์ตัดสินใจซื้อกระเป๋าหนึ่งใบกระเป๋าสตางค์ทรงยาวแล้วได้เอามาใช้ถามว่าพอซื้อเสร็จแล้วชีวิตดีไหมเงินเดือนสองหมื่นกว่าบาทใช้เงินไปหมื่นกว่าบาทจะเอาอะไรแดกอาจารย์เทพ โอ้โหมึงใจกล้าขนาดนั้นเลยเหรอ่ะฮะ ถามว่ากลัวไหมอาจารย์กลัวโคตรๆกลัวมากแต่เขาบอกว่าอย่ากลัวเพราะทุกสิ่งทุกอย่างจะมีเส้นทางของมัน กระเป๋าจะทำหน้าที่ของกระเป๋าดึงดูดเงินดึงดูดทองให้เราเรามีหน้าที่อะไรเราทำไป นะเขาพูดแบบนี้อาจารย์ตัดสินใจซื้อทันทีแล้วหลังจากซื้อมาชีวิตเปลี่ยนแปลงเลยไหมอาจารย์ซื้อเสร็จปุ๊บยื่นเงินปุ๊บถูกหวยเลยอย่างนี้เปล่าไม่ใช่ บอกได้เลยว่าสามเดือนก็คือเกือบร้อยวันเก้าสิบกว่าวัน อาจารย์ไม่มีจะแดกแล้วแถมเป็นหนี้เป็นสินอีกเพียบ เป็นหนี้เป็นสินนะ แล้วจะซื้อมาทำไมถามว่าเชื่อไหมก็ยังมีความเชื่ออยู่เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่มีวันหนึ่ง เข้าเดือนที่สี่เพื่อนอาจารย์โทรมาชวนทำ YouTube ไอ้ตุ้มอาจารย์ชื่อมาตูมใช่ไหมไอ้ตุ้ม ทำ YouTube เปล่าไอ้บงไอ้เบิ้ลเนี่ยไอ้เฮียเขารวยกันหมดแล้วนะเขาออกรถซื้อบงซื้อบ้านอาจารย์ได้ยินเฮ้ยไอ้เฮียมันจริงเหรอวะไอ้ YouTube ที่เราดูทุกวันเนี่ยมันได้เงินจริงเหรอวะ อาจารย์ตกปากตกปากรับคำทำทันทีแล้วในช่วงนั้นทำต้องใช้อะไรบ้างโทรศัพท์มือถือยังทำไม่ค่อยได้นะยังไม่มีโปรแกรมที่จะต้องทำอะไรหรือก็หรือว่ามันอาจจะทำได้แต่อาจารย์ยังไม่เข้าใจ แล้วทำไงอ่ะโน้ตบุ๊กก็ไม่มี ทำก็ไม่เป็น โน้ตบุ๊กก็ใช้ไม่เป็นกอไก่ขอไข่ยังใช้ไม่เป็นไม่เป็นอะไรเลยเพื่อนอาจารย์มาสอนถึงบ้าน ขณะนั้นทำอยู่ประมาณสี่ช่องแล้วสามารถก๊อปปี้ได้ทำให้เกิดเงินเกิดทองนะสมัยนั้นอาจารย์ทำแบบนั้นทำสามสี่ช่องทำไปเรื่อยทำไปเรื่อยทำไปอ้าวกลับมาบ้านทำซ้อมทำ YouTube เลิกงานซ้อมทำ YouTube ตื่นมาทำ YouTube ก็คือทำแบบนี้ไปเรื่อยทำทุกวันทำจนช่ำทำจนชองแล้วถามว่าโน้ตบุ๊กได้มาจากใครอาจารย์เทพ อาจารย์พูดไม่อายเลยนะ อาจารย์ขอตังค์เสด็จแม่ ขอตังค์เสด็จแม่หมื่นกว่าบาทเกือบสองหมื่นเพื่อจะซื้อโน้ตบุ๊ก ไม่อาย อ่าผู้ชายอายุสามสิบกว่า ยังขอตังค์แม่อยู่นึกภาพดูแล้วกัน ย่างสี่สิบด้วยนะอาจารย์ทำแบบนี้แล้วโน้ตบุ๊กตัวนั้นที่เสด็จแม่อาจารย์ให้มานะโอ้โหมันสร้างเงินสร้างทองให้อาจารย์มหาศาลเลยขอบคุณครับเสด็จแม่นะแม่อาจารย์เป็นผู้หญิงใจดีนะแต่ทุกครั้งที่เกิดการขอสตังค์คุณแม่อาจารย์จะบ่นเขาเรียกว่าบ่นกระจายตอนนี้ก็ยังบ่นอยู่นะขออย่าให้อะไรผิดหูแกจะบ่นเป็นอย่างนี้แล้วหลังจากที่ทำ YouTube ได้เงินหรือเปล่าไม่ใช่เดือนแรกของการทำ YouTube ยังไม่มีเงินไม่มีทองเดือนที่สองการเงินจาก YouTube วิ่งเข้ามา หนึ่งหมื่นหกพัน บาทเฮ้ยปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงอาจารย์ทำหลายช่องเงินก็เข้ามาคือแบ่งกับเพื่อนนี่แหละทำทำด้วยกันแล้วก็ได้เงินเข้ามาเฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยเดือนที่สองได้เดือนที่สามเฮ้ยมันก็ได้นี่ว่ะในตอนนั้นอาจารย์บอกเลยว่าหนี้สินเยอะแต่รายได้ก็เยอะมาเช่นกันนะอาจารย์ทำอะไรบ้างไล่ไปเลยแล้วกันอ่ะ YouTube อันดับแรก อ่ะเล่นดนตรีก่อนเล่นดนตรีเล่นดนตรีที่ร้านเล่นดนตรีงานนอกทำ YouTube ดูดวงเอาของไปขายเสื้อผ้ามือสองมือสองขายแหลกลานนะอาจารย์เอาไปขายผู้จัดการขายให้พนักงานเสิร์ฟขายให้เจ้าของร้านเป็นลูกค้าอาจารย์ทั้งสีลมเป็นอย่างนี้นะสรุปแล้วอาจารย์สามารถหาเงินหลักแสนได้ภายในสิบเอ็ดเดือน อาจารย์พูดแบบนี้เลยภายในสิบเอ็ดเดือนนะไม่ใช่สิบเอ็ดเดือนปุ๊บได้เงินเท่านั้นเลยนะมันมากกว่าแสนนิดนิดละกันอาจารย์บอกแบบนี้แล้วทำไมเกิดขึ้นได้อาจารย์บอกได้เลยว่าเกิดจากการลงมือทำเกิดจากการกล้าตัดสินใจ อ้าวถ้าวันนี้พวกเรากล้าตัดสินใจนะใช้กระเป๋าดีๆไปเลยอยากทำธุรกิจเริ่มลงทุนไปเลยก่อนลงทุนหาความรู้ให้แยะนะเอาตามนี้ละกันสุดท้ายนี้ก็ขอให้ท่านที่เกิดในราศี ในราศีกันจงมีความสุขความเจริญร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีอภิมหาเศรษฐีสวัสดีค่ะ
กระเป๋าสตางค์สุพิชยา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน